แบมแบมขอบคุณทุกความรักจากทุกคนที่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด เรียกว่าปีนี้ก็ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดอีกหนึ่งปี ที่ดูอบอุ่นหัวใจมากเลยจริงๆค่ะสำหรับ Mister Spoil แห่งวง ก็อต เซเว่น อย่างศิลปินหนุ่มแบมแบมกันพิมุกต์ภูวกุล ที่ปีนี้ก็มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็ม โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวอากาเซ่ทั่วโลกต่างก็พากันอวยพรวันเกิดให้หนุ่มแบมแบมลงในโซเชียลกันอย่างมากมายหลายช่องทาง โดยเฉพาะ แฮชแท็ก King Double B Day ก็มีคนติดแท็กนี้อวยพรวันเกิดให้แบมแบมกันอย่างล้นหลาม จนทำให้แฮชแท็กนี้ติดเทรนด์ Twitter ในหลายประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดค่ะวันนี้แบมแบมได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนคลับชาวอากาเซ่ที่ร่วมอวยพรและจัดทำโปรเจกต์พิเศษให้ในวันเกิด โดยแบมแบมได้ระบุข้อความลงใน Twitter ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิด และโปรเจกต์ทั้งหมดที่ทุกคนทำเพื่อผมครับ วงเล็บผมเช็คทุกอย่างคุณก็รู้ ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ผมรู้สึกแก่มากๆเลย ขอบคุณนาย ก็อต เซเว่น สำหรับทุกความรักตั้งแต่ผมอายุ สิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกครับ รักคุณ และนอกจากนี้แบมแบมยังได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram ส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคำอวยพรวันเกิด ขอบคุณสำหรับทุกๆปี ตั้งแต่ผมอายุ สิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ วันเกิดปีนี้ผมขอขอบคุณทุกคนสำหรับความรักที่ทุกคนส่งมาให้ ผมจะเป็นเด็กดีสำหรับทุกคน และจะสปอยทุกอย่างครับ เรียกว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักมากของหนุ่มแบมแบมที่มีต่ออากาเซ่ และงานนี้ก็คงต้องมารอลุ้นดูกันอีกทีว่าหนุ่มแบมแบมจะเอาอะไรมาสปอยให้เราได้ทราบกันอีกค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ